ด้วยครับ
กีฬาเทควันโดกำเนิดมาจากประเทศเกาหลีนะคะสำหรับประเทศไทยของเราได้เข้ามาในปีพุทธศักราช 2508 โดยได้นำศิลปะป้องกันตัวด้วยมือและเท้าเข้ามาที่ฐานทัพสหรัฐอเมริกาของทหารสหรัฐอเมริกาซึ่งอยู่ในสัตหีบอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดนครราชสีมาจังหวัดอุดรธานีจังหวัดอุบลราชธานีและกรุงเทพมหานครซึ่งท่ารำต่อไปนี้เป็นท่ารำสายขาวนะคะขอเชิญติดตามรับชมได้แล้วค่ะ
กีฬาเทควันโดกำเนิดมาจากประเทศเกาหลีนะคะสำหรับประเทศไทยของเราได้เข้ามาในปีพุทธศักราช 2508 โดยได้นำศิลปะป้องกันตัวด้วยมือและเท้าเข้ามาที่ฐานทัพสหรัฐอเมริกาของทหารสหรัฐอเมริกาซึ่งอยู่ในสัตหีบอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดนครราชสีมาจังหวัดอุดรธานีจังหวัดอุบลราชธานีและกรุงเทพมหานครซึ่งท่ารำต่อไปนี้เป็นท่ารำสายขาวนะคะขอเชิญติดตามรับชมได้แล้วค่ะ
โอ้โหขอเสียงตบมือดังๆด้วยครับ
ค่ะนั่นก็เป็นค่ะ
โอ้ อยู่ก่อนลูกอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งครับรอก่อนลูกรอก่อนขอให้สัมภาษณ์นิดนึงฮะสัมภาษณ์นิดนึง โอ้โหคุณโสครับเชิญนะครับ
ค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวน้องๆเก่งมากเลยนะคะ
หนาวไหมลูก
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นะฮะผมเห็นสองคนนี่นะฮะเฮีย เฮีย ถามชื่อหน่อยลูกชื่ออะไรครับ
แดง
ชื่ออะไรนะครับ
แดง
แบงค์อยู่ชั้นไหนฮะ
สาม
ชั้น3ครับ คืออยู่ชั้น3ฮะคือแบงค์ครับโทษครับแบงค์อยู่ป.ไหนแล้วลูก
อนุบาล
อนุบาล3นะครับแบงค์โชว์นิดหนึ่งลูกโชว์เตะไปทางนู้นนิดหนึ่งลูก
อนุบาลสาม
โชว์1 2 3เอาเสียงด้วยลูก1 2 3
เนี่ย
เวลา โนเอาใหม่เวลาพูดหนูหันไปทางนู้นอย่าหันหน้ามาทางพี่เอาใหม่ลูกมันทะแม่งยังไงเมื่อกี้มันเหมือนที่บ้านว่า น้าเลยเฮีย เอาใหม่ลูก1 2 3
เนี่ย
โอ้ยก็บอกว่าหันไปทางนู้น เอาเดี๋ยวสัมภาษณ์คนสวยนี่หน่อยเอาหนู เดี๋ยวเมื่อกี้ถามแล้วเขาบอกเขาอยู่ชั้น3หนูอย่าตอบว่าอยู่หนูอยู่ชั้น1นะลูกนะหนูอยู่ชั้นไหนลูก
ป.3/1ค่ะ
ป.3/1อะไรนะ
ป.3/1
ป.3หรืออนุบาล3ลูก
อ
อ๋อ อนุบาล3ครับขอเสียงตบมือดังๆเลยฮะ
อนุบาล 3ค่ะพี่เบสค่ะ
โชว์ลูกโชว์เตะเมื่อกี้เขาเตะด้านขวาแล้วเราเตะด้านซ้ายลูกแล้วพูดดังๆด้วย1 2 3อะไร เตะเมื่อกี้นี่ลูกเฮียเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้เอาใหม่1โชว์ลูก1 2 3ด้านซ้ายทางนี้ เอาใหม่1 2 3โอ้ยไม่หนังเนาะพี่น้อง เมื่อกี้ยังโชว์อยู่ โอเคครับขอเสียงตบมือดังๆให้ด้วยคร
ค่ะทีมสัมาร์ทเบรนบึงกาฬค่ะเชิญค่ะ
บ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ